ธาตุนี่คือ
ค่ะ
ที่เขียนว่าส่วนพระจักษุธาตุนี่คือเราจะเอาประดิษฐานเอาไว้ข้างบน
อยู่ในพระมหาเจดีย์ด้วย แล้วตอนนี้มีพระเขี้ยวแก้วเสด็จมาครบหกองค์ละ อาจารย์ยังรออยู่เลย
อืม
ยังไม่ได้ไปจะรีบไปดูในพระอบว่ามาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนต่างๆนะอ่ะเดี๋ยวซูมเข้าไปที่ที่คอหุ่นด้วยเนาะ
ค่ะ <laughs> อาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะก็เป็นวันทอดกฐินกันนะคะ
นะเออ
แต่ระหว่างนี้ใครจะร่วมบุญนะคะ
ใช่
ก็สามารถอ่าใส่
ง่ายๆเลยแค่เช่าวัตถุมงคลบูชาพระสมเด็จมวลสารพระบรมธาตุและพระอรหันต์รุ่นที่หนึ่งแบบที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แบบที่หนึ่งคืออย่างนี้ นะคะ
อืม
ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเหรียญนะคะ
ค่ะแบบที่หนึ่งรู้สึกจะเป็นทองไหมคะ
ตัวนี้ส่งฟรี ไมคอนไมคอน
เป็นกรอบ
กรอบไมคอน
กรอบไมคอนนะคะ
นะคะ แบบนี้นะคะ
อันนี้คือคือด้านหลังที่เป็นรูปพระมหาเจดีย์นะคะ นี่ด้านหน้านะคะ
ค่ะอ่า
ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้
นี่แหละค่ะ
อันเอ่อองค์บนนี้ก็จะเป็นทองชมพูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านล่างลงมานะเป็นเป็นทองใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ แล้วก็อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่ซูมอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวกล้องซูมเข้าไปนิดนึง
แบบแบบที่หนึ่งจะห้อยเอาไว้ที่อ่าหุ่นสีแดงนะคะ
ใช่ ค่ะนี่นะ แบบที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้คือกรอบมาให้เสร็จเลย แฟนๆรายการบอกว่าอุ๊ย
อืม
บางทีแบบนะ อาจารย์ว่านะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้สร้างกันได้ง่ายๆนะคะแล้วก็เท่าที่อาจารย์ดูมาเนี่ย
ค่ะ
ใครว่าเนื้อมวลสารในปฏิภีนี้ดีแค่ไหนเนี่ย อาจารย์ว่าไม่เหนือพระพุทธเจ้าเด็ดขาด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยเห็นจริง บางคนบอกอุ้ยเนี่ยแบบเอามาจากนั้นจากนี้
อืม
อาจารย์บอกได้เลยว่าอันนี้เสด็จมาจากอากาศเองจริงๆ หรืออย่างอย่างแฟนแฟนรายการฝากคอมเมนต์มานิดนึงบอกว่าอะไรรู้ไหมอืมทำไมขึ้นรูปแล้วไม่บอกแล้วว่าไง
อ่า ค่ะ
คือแฟนรายการชาวลาวหลายท่านเนี่ยบอกเกิดถ้าสงสัยว่าจริงไหมที่อาจารย์นาพูดเนี่ยให้โทรไปถามพี่ประดับได้เลย พี่ประดับกับพี่ตุ้ยที่ชิคาโก ถ้าสงสัยเนี่ยเรียนเชิญโทรไปเลยนะคะ
ค่ะ อืม
อ่าเพราะว่าแล้วก็พี่หงพันธ์เหมือนกันอยู่แคลิฟอร์เนียเหมือนกันที่ไปกันสามคนนะคะแฟนรายการที่ขออภัยด้วยค่ะที่แล้วขึ้นภาพแล้วมันรีบเลยไม่ได้บอกเขาเลยโทรมาคอมเมนต์ว่าทำไมไม่บอกไปละอาจารย์ว่าให้โทรมาถามเอากับเจ้าตัวพี่เลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ว่าได้จริงไหมเห็นจริงไหมหรือเป็นหน้าม้า
อืม อ
หรือเป็นหน้าลืาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะ
ม อื ม ค่ะ
แบบนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะที่ที่เห็นอยู่นะคะ
คือมีบางคนบอกว่าอุ้ยพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเชียวเหรอทำไมถึงจะมาได้ยังไงอะไรอย่างนี้
อ่า แปลว่าคุณไม่ได้ศึกษาอย่างดีใช่ไหมคุณไปดูพระไตรปิฎกก่อนดีไหมเวลาเราจะเราจะเถียงใครเนี่ยคุณอ้นเราต้องจับให้มันได้ขนังคาเขาแล้วเราก็ตีงูเนี่ยมันต้องตีให้ตายอย่าตีให้หลังหัก
อ่า อ่า อืม
เข้าใจไหม
ค่ะ
อืมหลังหักมันจะแว้งกัดเรามันจะต้องตีให้มันตายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปดูพระไตรปิฎกเนี่ยตอนพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ย
ค่ะ
ได้อธิษฐานเอาไว้ว่าเนื่องจากองค์ท่านเนี่ยนะพระสมณโคดมของพวกเราเนี่ยมีอายุไข
ค่ะ
ไม่ได้ยาวนานเทียบเท่ากับพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาของพระสมณโคดมจะอยู่ถึง
ค่ะ
ห้าพัน ปีแต่พระพุทธเจ้าอยู่แค่อายุประมาณ แปดสิบ เท่านั้นนะคะท่านถึงอธิษฐานว่าอันนี้พระไตรปิฎกบอกนะไม่ใช่อาจารย์บอกนะคะว่าขออธิษฐานว่าขอให้ในส่วนของท่านต่างๆเนี่ยพระบรมสารีริกธาตุส่วนต่างๆเนี่ยกระจายไปทั่วโลกเพื่อใครที่ศรัทธาและบูชาจะได้ถึงซึ่งนิพพานไม่ตกนรกและก็ที่สำคัญจะเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เออนะคะฉะนั้นเนี่ยใครคือของใครจริงของใครเท็จไม่ทราบแต่อาจารย์กล้ายืนยันด้วยด้วยเกียรติด้วยชื่อเสียงที่มีมาเนี่ยว่าอันนี้ของแท้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะคะตัวนี้อ่ะอย่างที่เห็นอยู่นี้แบบนี้ก็สวยนะคะยังไงโทรมาออเดอร์ได้ไม่ต้องรอนะคะช่วงนี้ก็เออเปิดสายเหมือนกันถ้าใครโทรมาถามเนาะถ้าสายแน่นขอหนึ่งคำถามเหมือนกันนะคะอืมบางคนบอกว่าอาจารย์ไม่ดูดวงแล้วหรอบอกดูแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากจะให้ความรู้เราไม่อยากจะแบบจัดแบบไร้สาระคุณอ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะเราถูกฝึกมาจากช่องต่างๆว่า
ค่ะ
เอ่อห้าม hard sell <laughs> มีมีบางช่องเหมือนกันแบบห้าม
<laughs>
hard sell
อืม
นะห้าม hard sell แต่เราเราเราต้องบอกว่านี้จริงๆนะคือสามรายการที่มีเนี่ย happy ที่สุดในการทำแต่รายการนี้เป็นรายการที่อาจารย์อยากจัดทุกวันมากที่สุด
ค่ะ อืมเพราะว่าจะได้
แต่ไม่รู้แฟนรายการจะเบื่อป่ะ
เนาะแต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยการได้ร่วมทำบุญกันนะคะเราก็อย่างเช่นการสร้างพระมหาเจดีย์อย่างเงี้ยก็เป็นการที่เรียกว่าเอา
มันจะเบื่อป่ะ อืม เออ
นำพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยในส่วนต่างๆเนี่ยขึ้นบรรจุไว้ในเจดีย์เนี่ย
ถูก
ก็เพื่อที่ว่าจะให้อยู่คู่กับพุทธศาสนาของเรานะคะอันนี้เป็นเจตนาที่เราก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มาร่วมบุญกันนะคะ
อืม ใช่ถูกต้องค่ะนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคามีสองราคาก็คือเอ่อถ้าเป็นไมคอนนะคะเลือกแบบลองดูเลือกแบบดูนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าทุกองค์
ค่ะ
ฟรีนะคะจัดส่งฟรีเพราะว่าเอ่อเกินร้อยเราเราส่ง ดี เอชแอล
อืม
ฟรีอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ขึ้นนะแล้วยังไงเดี๋ยวถ้ามีภาพของอาจารย์ที่อาจารย์ไปนั่งที่วัดไปไหว้ไปอะไรก็เดี๋ยวลองค่อยๆทยอยขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งอันนั้นไปตอนใหม่ๆอ่ะตอนหลังๆไม่ได้ถ่ายแล้วคุณอ้นเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
มัวแต่จะไปเก็บ
มัวแต่เก็บพระบรมสารีริกธาตุกันอยู่ใช่ไหมคะเพราะเขาบอกว่าเอ่อเวลาพระธาตุเสด็จมาเนี่ยเก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดใช่ไหมคะอาจารย์นา
บอกไม่ทงไม่ถ่ายละ ไม่หมด มากไม่หมดมากและที่สำคัญพอเราลุกขึ้นเนี่ยบางทีอยู่ตรงที่เรานั่งบ้างล่ะอยู่ตรงคือมันเป็นไปไม่ได้อะนึกออกไหมสสารมีบนโลกแล้วมันไม่หายไปอ่ะ
อืม ค่ะ
เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยนั่งสวดมนต์แล้วอยู่ดีๆเราลุกขึ้นมาเราเท่านั้นที่รู้ถูกไหมลุกขึ้นมาบางทีลุกขึ้นมาคนอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นชัดๆเลยว่าแบบ อ่ะเธอนั่งอยู่จริงๆพอเธอลุกอะอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
อื
อ่ะอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่บางคนเขาจับภาพหรือบางคนเห็นได้ทันเนี่ยเขาบอกว่าเวลาลงเสด็จลงมาจะเป็นลำแสงเปี้ยนี่ไงภาพที่อาจารย์ไปนั่งไหว้พระสวดมนต์นั่งนี้ทั้งวันนะจ๊ะเขาบอก
ม ค่ะ อืม
ไปวัดจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไปวัดแบบบางคนไปแล้วเมาส์ อย่างนี้นะคะหรือว่าไปแค่สองสามชั่วโมงอาจารย์นั่งเนี่ย ถ้าเคลียร์งานตอนเช้าไปที่วัดยังต้องมีเคลียร์งานนะอยู่รีสอร์ทเคลียร์เคลียร์เคลียร์งานแล้วก็
ค่ะค่ะ
นั่งตั้งแต่ ก่อนเที่ยงอ่ะจนถึงบางทีหกโมงเย็นทำวัดเย็นอะไรเรียบร้อยแล้วก็ เขาเทศอะไรเรียบร้อยเสร็จฉันก็ยังนั่งต่อง่วงเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับห้าทุ่มอะไรเงี้ย
อืม
นั่งทั้งวันนะคะทั้งวันเลยนั่งสวดมนต์ไม่ใช่นั่งไม่นั่งอ้าปากหวอนะต้องนั่งสวดมนต์นะบางคนเนี่ยไปเก็บไปรอเนี่ยแล้วนั่งรออย่างเงี้ยเหมือนขอทานมันไม่ใช่นะท่านผู้ชมนั่งแล้วนั่งสวดมนต์เนี่ยและเห็นไหมข้างๆเนี่ยที่เป็นพระอบอ่ะอันเนี้ยคือที่เสด็จเสด็จมาตอนแรกๆช่วงประมาณช่วงเดือนเมษาหรือยังไงเนี่ยค่ะที่อาจารย์ไปเนี่ยก็นั่งแล้วก็เนี่ยใบสีใบสีพญานาคเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยอาจารย์จะให้เช่าบูชาเกี่ยวกับเพชรพญานาคแล้วกันเพราะมีแฟนรายการในเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวว่าจะโพสต์ลง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เฟซบุ๊ก เหมือนกัน
ค่ะ
อยากจะเช่าบูชาอันนี้เป็น องค์ปฐม นะคะองค์ปฐมนี่ไปวัดก็จะเรียบร้อยหน่อยนะท่านผู้ชมเนี่ยองค์ปฐม
ค่ะค่ะ <laughs>
นะเสด็จมาเลยนี่องค์ปฐมอันนี้อันนี้นี่นี่ใครนี่ใครนี่องค์ของพระอะไรคุณอ้นดูดีๆพระศิวลีใหญ่ขนาดนี้
แล้วภาพ ค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะมองไม่เห็น อืม
เสด็จมานะ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือแบบสะบัดผ้าแล้วก็ท่านก็ล่วงเสด็จมานะในพระศิวลีแล้วเดี๋ยวจะมีภาพพระศิวลีที่
ค่ะค่ะ
จะมีภาพพระศิวลีที่ที่แบบว่าเป็นองค์
อืม
องค์เลยอะอยู่ในผ้าขาวว่ามีส่งให้หมดแล้วนะคะ
แล้วก็จะมีเมื่อภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะอันนั้นอ้นอ้นก็เอาไว้บูชาอยู่ภาพหนึ่งเป็นภาพเป็นภาพพระจักษุธาตุ
เดี๋ยวทยอยขึ้น ค่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมอืม
นะคะ ซึ่งแม้แต่ภาพอ้นก็บูชานะคะเพราะว่า
อืม
ได้ฟังมาจากอาจารย์นะคะแล้วก็พระอาจารย์ประจักษ์ด้วยบอกว่าในภาพนั้นเนี่ยพอถ่ายมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าเป็นดวงตา
เป็นดวงตา ใช่ถูกต้อง
เหมือนมีลักษณะเหมือนกับดวงตาจริงๆแล้วก็
ถูก
แต่ว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรืองเป็นดวงตาแบบนั้นหมายถึงองค์จริงนะคะแต่พอถ่ายภาพออกมาเนี่ยก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น
อืม อืม อันนี้อันนี้อ่ะเดี๋ยวถอยเอาเอาบาร์โค้ดลงเดี๋ยวจะดูอันเนี้ยที่อาจารย์ไปตั้งขอเอาบาร์โค้ดลงนี่ไงเห็นไหมที่องค์ข้างๆเนี้ย
ค่ะค่ะ
เห็นไหมหน้าตาเหมือนอะไรหน้าตาถ้าขยายได้นะเห็นไหมหน้าตาเหมือนอะไร เหมือนหัวใจ
เมื่อ
เห็นไหมข้างในตู้เป็นอย่างนั้นนะเขาปิดตู้ไว้และนี่พระอบสองพระอบคืออาจารย์ไปตั้งขอเดี๋ยวนั้นเลยนั่งสวดมนต์แล้วขอวางไว้เนี่ยแล้วก็เป็นลำแสงเปียดลงมาอาจารย์บอกทำไมไม่เข้าพระอบ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อื ม แล้วก็วางไว้อยู่ตรงนี้
ทำไมไม่เข้าพระอบ
ค่ะ
พออาจารย์เปิดพระอบแล้วลองลองอัญเชิญท่านเข้าพระอบพระอบเล็กไปเล็กกว่าท่าน
อ๋อค่ะ
อ่าใช่อันนี้นี้ส่วนพระหทัยนะ เพราะขอขอตามอย่างเงี้ยแล้วท่านเสด็จมาอ่าแล้วมีอีกภาพหนึ่งที่อยู่อ่านี่ไง
ค่ะ
ห้าเดือนสี่ห้าหกเห็นไหมอาจารย์รัตนมณีพระหทัยคือจะแปะชื่อไว้เลยนี่พระอบใคร
ค่ะค่ะ
อ่านะคะแบบนี้เลยเนี่ยพระหทัยอันนี้ไงพระศิวลีใหญ่ไหม
อ๋อ
แปะชื่อหมดอะอะไรพระอบใหญ่ๆเนี่ยของฉันหมดนี่ไงเนี่ยพระศิวลีใช่นี่แหละ
ค่ะค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
อืมเสด็จมาแบบนี้
อืม อืม
อยากร่ำรวยไหมอยากอะไรไหมเนี่ยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวมาดูในคออันนี้ที่ใส่เนี่ยผ้าไทย
ค่ะ
ใส่กับเขียวส่อง
ในรูปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยเนี่ยห้อยคออยู่ตลอดแล้วแต่เนี่ยค่ะ
เออแล้วก็จะมีคำถามอย่างนี้ค่ะด้วยความที่
นี่ไงคะเหมือนไหมล่ะ
ชาวเอเชียชาวไทยชาวลาวก็จะถามว่าเป็นผู้หญิงน่ะอ่าบางทีแบบว่าเขตวัดอะไรเขายังไม่ให้ผู้หญิงเข้าเลยอันนี้เลี่ยมคอได้หรือเปล่าได้เหรออะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะนี่ไง นี่ไงคุณอ้น ค่ะ เอาก็เลี่ยมคอแล้วเจริญรุ่งเรืองมาถึงขนาดนี้เห็นไหมคะในนั้นเออ
นะค่ะเลี่ยมได้นะคะถ้าเกิด
แบบนี้เลย
ก็เลี่ยมแล้วก็กราบบูชาด้วยความเคารพเนาะ
แต่ถ้าเลี่ยมไปแล้วแล้วทำแบบทุศีลหรือว่าเขาเรียกอะไรถ้าเลี่ยมไปแล้วแล้วคุณยังเขาเรียกอะไรอ่ะยังยัง คือคุณไม่ศรัทธาจริงอ่ะคุณอย่าดีกว่า
ค่ะ
นะคะอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมก็เหมือนกันที่ในภาพนี้
อันนี้อาจารย์นาสั่งทำกรอบที่ใส่โดยเฉพาะ
เลยก็เนี่ยก็เนี่ยกรอบเงินก็ก็
นะพอดีเป๊ะ
กรอบเยี่ยงอย่างที่เอามาให้ท่านผู้ชมเช่าบูชานี่แหละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนี่แหละนะคะกรอบกรอบอย่างเงี้ย ก็กรอบเงินแท้
ค่ะ
เงิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้แหละคืออะไรที่อาจารย์นาใส่คุณผู้ชมก็ต้องใส่แบบนั้นคืออาจารย์ใช้อะไรที่ดีที่สุดคุณผู้ชมก็ต้องแบบนั้นเหมือนกันนะคะเราไม่ได้แบ่งชนชั้น
อืม อืม
นะเนี่ยแต่อยู่ที่ความคุณผู้ชมเลือกเองนะคะทรัพย์มากทรัพย์น้อยนะอ่ะอันนี้ดูแล้วแล้วเดี๋ยวให้ดูผ้าผ้าไทยอีกทีหนึ่งว่าเหมือนไหม
ค่ะ
คือใส่อย่างเงี้ยตลอดอยู่แล้ว แล้วเวลากลางคืนเวลาไม่ใส่อาจารย์ก็อาราธนาขึ้นบนพานในห้องพระ
ก็ ค่ะ ค่ะ
อืมอะไรเนี่ยแบบเนี้ยเหมือนไหมล่ะ
เห็นบอกว่าใน ในห้องพระอาจารย์นานี่จะแบบมีเป็นพระอบแบบเรียงกันเยอะมาก
เพียบ ยังไม่ได้จัดห้องพระเลย
นะคะ
ไม่มีเวลาเลยกลับบ้านตีสอง
ท่านผู้ชมบอกว่าเรารายการเราติดค้างเอาไว้นะคะเรื่องของการไปส่องห้องพระของอาจารย์นา
ใช่ ใช่
นะคะ
นี่นะคะพระหทัยธาตุนี่แบบนี้เลยนะคะ มีเยอะมากพระอุรังคธาตุก็มีนะของที่พระธาตุพนมอะไรเงี้ยมีขอขอเพราะอะไรจะทำหนังสือคุณอ้น
อืม
ทำหนังสือ
อ่าค่ะ
ตั้งชื่อไว้แล้วนะคะแต่ยังไม่มีเวลาทำเลยเพราะถ้าทำหนังสือเวลาเขียนเองเนี่ยอาจารย์เป็นนักเขียนอันนี้นี่พระศิวลีเดี๋ยวไว้วันไหนจะให้จะไปที่วัดพระอาจารย์แล้วจะไปสัมภาษณ์แล้วไงจะขอเช่าบูชาพระศิวลีมาให้ท่านผู้ชมเช่าบูชากันถ้าอยากร่ำรวยนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
นะเพราะอันนี้ของอาจารย์เสด็จมาตอนแรกนึกว่าท่านคงไม่เสด็จมาหรอกตอนที่ขอพระอรหันตธาตุเพราะว่ามีคนให้มาเยอะหลายอย่างก็คิดเองคิดเองนี่ไงคิดเองว่าเออท่านคงไม่เสด็จมาหรอกเห็นเราคงมีแล้วคิดในใจแล้วดูสิท่านทำปาฏิหาริย์ขนาดเนี้ย
ค่ะ อืม
เธอคิดได้ไงว่าว่าว่าเราจะคิดอย่างนั้นนึกออกไหม
อื
ดูดิเสด็จมาให้อย่างเงี้ยจบเลยนะ
ม ค่ะ
อาจารย์นางเงียบกริบเลยอะ คิดในใจนะว่าโอ้คงไม่เสด็จมาเนาะพระศรีวลีอะไรเงี้ยแปดสิบอรหันต์อสีติเนี่ยเสด็จมาแบบนี้อันนี้คือมีแบบอยู่ในอยู่ในพระอบแล้วมีสะบัดผ้าก็มี
<laughs> ค่ะ
ก่อนกลับอะค่ะสะบัดผ้าขาวเรานั่งบนผ้าขาวนะนั่งพื้นเดี๋ยวนี้เราทันสมัยแล้วเรามีอาสนะ
อืม ค่ะ
พอเรานั่งทั้งวันเรา เราเจ็บตะตุ่ม
<laughs> จะได้ไม่ทรมาน
อาอาสนะนะคะมีถวายอาสนะด้วยเนี่ยเราก็สะบัดผ้าตอนจะเก็บละจะเก็บละสะบัดผ้าฟึบอย่างเงี้ยโอ้โหล่วงมาเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
มีบางคนยังเอาไปพูดนะ สงสัยเขาจะต้องไปขโมยเอาในตรงที่นั้นแน่อะไรเราบอกว่าช่างเขาเหอะใครพูดกันอะไรก็ได้อย่างนั้นเราก็หา
อื มค่ะ ค่ะ แต่จริงๆแล้วตัวเราเนี่ยเรารู้ใช่ไหมคะเพราะว่า
ใช่แล้วว่าชาวบ้านเห็นกันทั่ว ชาวตำบลกู่แก้วกันแล้วนะคะรวมไปถึงเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรคะเพชรพญานาคอะไรอีกที่ร่วงเสด็จมาคงบอกเขาอาจจะเก็บมาก็ได้แล้วเขาก็แกล้งทำเป็นหล่นแล้วก็ปล่อยข่าว
ค่ะ อื
<laughs> คิดได้นะคะอ่ะนี่เลยนี่เลยนะคะก็เนื้อมวลสารต่างๆแปดสิบอรหันต์แล้วก็พระบรมธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็อยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วนะคะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเหรียญนะยังไงก็
ม ค่ะ
ร่วมทำบุญกันถือว่าเป็นการร่วมทำบุญกันจริงๆนะคะ
อืม ค่ะ
อืม เพราะอาจารย์ถือว่าอาจารย์ได้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วนะเพราะอาจารย์ขอและอาจารย์ถึงได้มีมีวันนี้
ก็ ค่ะ อ่า
เออ
ร้อยห้าสิบเก้าเหรียญนี้ไม่ไม่แพงเลยนะคะเพราะว่าทั้งทั้งพระด้วยทั้งกรอบด้วยแล้วก็พร้อมสร้อยด้วยอ่าค่าส่งอีกนะคะ
แพงป่ะ ค่าส่งด้วยส่งฟรี นะคะมีซีดีธรรมะแจกด้วยนะคะ
อยากได้แบบไหนนะคะก็เดี๋ยวโทรกันเข้ามาแล้วก็
เนี่ย นะคะซูมไปเรื่อยๆเลยนะคะ
อ่าฝาก ฝากเอาไว้นะคะที่อ่าเจ้าหน้าที่ของเรา
ค่ะ อืม call center นะวันนี้รูดการได้แล้วรูดรูดการได้มาสองวันแล้วนะคะ
ค่ะ อ่าแล้วก็
อ่ะมีอะไรอยากถามไหม
มีมีข่าวบอกนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็น